ถ้าขายสุดหนึ่งเนี่ยได้เงินเป็นก้อนเลยหน่อย
ครับเป็นก้อนคือเงินเป็นก้อนเลย
โอ้เขาขายขายเท่าไรจากตัว
ขายสัก
สิบยี่สิบ
สิบห้ายี่สิบ
เขามาซื้อเอาหมองนี้เลย
เขามาซื้อเอาเลย
มาจาก แถวนี้หรือว่ามาจากต่างอำเภอต่างจังหวัด
มาจาก มาจากต่างจังหวัด
ต่างจังหวัดก็มี
แต่ครับแต่ครับแต่เขามาแต่เดียวครับผม
อืมนี่ครับพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดคอกไว้นะครับนี่ข้างๆหน้าเพิ่นหน้าเพิ่นก็อยู่พูดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง นะครับสุภูสุคนนะครับ วันนี้อยู่กับ เกษตรเมืองศรี Channel นะครับ วันนี้เราพามาเบิงนะครับ ฟาร์มแพะเอ้ยฟาร์มแพะนะครับ ฟาร์มแพะนะครับใน เมืองศรีสะเกษนะครับพิกัดฟาร์มนะครับอยู่ที่ นะครับบ้านโนน ตำบลโพนข่า อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นฟาร์มของ นะครับพี่อ้ายผมเองนะครับฟาร์มนี้นะครับ หันหน้านี่นะครับพี่อ้ายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไอ้ วันที่พาไปใช้พี่อ้าย
เนี่ยจะพาเขาไปเบิ่งแพะเนาะ
<laughs> เดี๋ยว ไอ เนี่ยพื้นที่เนี่ยหลายปานใดเนี่ยเอาไปเลี้ยงแพะเนี่ยพวกเนี่ย
พื้นที่ก็ซ้ำ หนึ่งไร่ เลี้ยงแพะ
ซ้ำไรกลัวแล้วไม่แพะถึงมาจากตัวไอ้ทั้งหมดนี่
นี่มีประมาณสามสิบห้าตัว
สามสิบห้าตัว
ครับผม
โอ้กำลังแรงเขาคอก โอ้
ตื่นมา
นะครับ มีทั้งหมดสามสิบห้าตัว
ครับผม
เราเข้าไปรับมาจากไหนไอ้แพะพวกเนี่ย
ก็ไปรับมาทั้ง ไกลแน่กาญจนบุรีแน่โคราชแน่มีขอนแก่นแน่
อืมไปรับมาเนี่ยเขาก็เอารถไปใส่เอาเลย
ครับผมแบบ
รับตัวหน่อยมันมา
รับแบบ
มาเลี้ยง
แม่ม่านแม่ท้องมาเห็นครับ
เคยเลี้ยงถึงเบิดจากตัวไอ้ทั้งหมดเนี่ย
ประมาณร้อยเจ็ดสิบสาม
ร้อยเจ็ดสิบสามตัว
ครับผม
เต็มคอกเลยไป
เต็มจนได้เฮ็ดอีกคอกเพิ่มอีกสองคอก
โอ้ตอนนี้ก็ขายไปได้แล้ว
ครับขายแล้วแต่เหลืออยู่คอกเดียว
แต่แล้วเขามีวิธีเลี้ยงว่าจะได้นี่เอาวิธีเลี้ยงแพะนี่ เอาแบบ
ก็ กินกฐินทั่วไปครับกินต้นกฐิน กินหญ้าคืองัวเลี้ยงคืองัว
เลี้ยงคืองัวเลย
ครับฉีดยาฉีดหยังยาบำรุง
อายุมันหลายปานใดแพะ
สิบสี่ปีครับ
อยู่ได้สิบสี่ปี
ครับผม
นะครับประมาณสิบสี่ปีเนาะ แพะ นะครับ รายได้ดีป่ะ
ถือว่าดีอยู่
อืม
ถ้าเป็น ก็ลงทุนประมาณสองสามเดือน เห็นผล
รายได้กับการลงทุนเนี่ยเก็บกำไรถามว่าผลกำไรหรือว่าคืนทุนเนี่ย ด้นบ่ครับในการเลี้ยงแพะเนี่ย
สี่เดือนครับ
สี่เดือนนี่คืนทุนเลย
คืนทุนเลย คืนทุนเลย
นอกนั้นเป็นกำไรหมดเลย
กำไรกำไรหลัก หลายหมื่นต่อเดือน
อืมแล้ววิธีไอ้การขายแพะเนี่ยเขาขายแพะเนี่ยเขาขายจากไหนเขามาซื้อตัวจากไหนมันตัวน้อยตัวเล็กตัวใหญ่
เขาเขามาซื้อ คันเป็นตัวผู้ คันเขาซื้อพ่อพันธุ์ก็
มันมีขายพ่อพันธุ์ขายแพะขุน
มันสิมี มันสิมีแบบ แพะขุน
ขาย แม่แม่ แบบแม่แพะท้องแม่
โอเคครับไปเฮาสิสำรวจนะครับคอกแพะเพิ่นนะครับ ว่ามัน มีโตใหญ่ตัวน้อยปานใด โอ้ตอนนี้ก็ ตะเวนตกดินแล้วครับพี่น้อง มีจักเจ้าครับในแถวศรีสะเกษเฮาเนี่ย แบบว่าเอาแถวอำเภอเฮาดีกว่า
โซน โซน กับโซนบ้านโพนข่าเนาะ
โซนเนี่ย ครับโซนตำบลโพนข่าเนี่ย
เหลืออยู่เจ็ดเจ้า เจ็ดเจ้าที่กำลังเลี้ยงอยู่
เจ็ดเจ้า
เจ็ดคอก
อืมเจ็ดคอกฟาร์มแพะ ตัวนี้เพิ่นกำลังให้อาหารมันนะครับนี่ นะครับถ้าขายจะขายเป็นโต้จังได๋แพะเนี่ย
ครับ ขายกันแล้วแต่โตครับ ทั้งโตกัน หลักหมื่น ทั้งโตกันหลักพัน
ขายตัวใดมีตัวใหญ่สุดบ่ครับนี่ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้มันตัวใหญ่สุดบ่นี่
ตัวนี้ตัวผู้ครับมันใหญ่สุด
โอ้เป็นตัวผู้
พอพันธุ์ เป็นพอพันธุ์
พ่อพันธุ์นี่เขาขายกันตัวจักบาท
ตัวนี้ ก็แล้วแต่ครับเลือดสูงเลือดร้อยเลือดสูงมันก็มีหลัก หลักสอง
หลักสองหมื่น
หลักสองหมื่น เลือดร้อยก็สิประมาณ แพงไปอีกนะครับประมาณห้า
ถ้าขายสุดหนึ่งเนี่ยได้เงินเป็นก้อนเลยว่า
ครับเป็นก้อนถือเงินเป็นก้อนเลย
เขาขายขายเท่าไรจากตัว
ขายเธอ
สิบยี่สิบ
สิบห้ายี่สิบ
เขามาซื้อเอาหมองนี้เลย
เขามาซื้อเอาเลย
มาจาก แถวนี้หรือว่ามาจากต่างอำเภอต่างจังหวัด
มาจาก มาจากต่างจังหวัด
ต่างจังหวัดก็มี
แต่ครับแต่ครับแต่เขามาแต่เดียวเขาแบบ
อืมนี่ครับพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดคอกไว้นะครับนี่ข้างๆหน้าเพิ่นหน้าเพิ่นก็อยู่พูดนะครับเพิ่นก็แบ่ง พื้นที่มานะครับ แพะนี่มันมีจักสายพันธุ์ได้
ที่เลี้ยงอยู่นี่เลี้ยงแค่
สี่
สองสายพันธุ์
มันสี่สายพันธุ์ปกติ
แพะ
แต่ว่าเขาเลี้ยงอยู่สองสายพันธุ์
เลี้ยงแค่สองสายพันธุ์สายพันธุ์เนื้อกับสายพันธุ์นม
สายพันธุ์เนื้อกับสายพันธุ์นมมันเมืองจังได๋ว่าจะได้สายพันธุ์เนื้อสายพันธุ์นม
สายพันธุ์นมมัน มันสีเนื้อหลายครับมันสิอ้วนมันเป็นแพะบอ แพะบอเดี๋ยวเนื้อเยอะนี่อย่างนี้
มันจะ มันจะมี บอร้อย
อืม
แองโกชาแนนคาราฮาดิเลต
บอสายพันธุ์เนื้อ แต่เป็นแต่เป็น
อืม
แต่เป็นสายพันธุ์นมแบบอยู่เทิงพูนผมก็ลงมาตัวมันดำ
อันนั้นจะเป็นแองโก
มันจะเป็นสายแองโก
โอ้มันเชื่องเนาะเชื่องคืองัวเฮานี่แหละเนาะ
ครับผม
นะครับ
อ่า
บอ บอมันจะเป็นตัวขาวคอแดง
นี่นะครับลูกนะครับลูกแพะนะครับพูด นะครับเชื่องบ่ายนี่
เชื่องครับไปได้จับ
โอ้ยไปแล้วแล้วแล้วฮึโอ้ย <laughs> นะครับ นี่นะครับอยู่นี่ประมาณ สามสิบกว่าโตได้อยู่เนาะ
ครับใส่อยู่
นะครับโอ้ข้างบนอีกครับ
ประเภทคอกเพิ่นต้องยกต้องยกสูง
ตัวลูกเอ้ยผมเห็นแพะดำมันมาข้างบนน่ะ
แม่น
แมนครับ
อันนั้นตัวดำล้วนเลยบ่มีตัวเดียวบ่ไอ้นั่น
มีตัวเดียวตัวนั้นสายพันแองโกมีตัวเดียว
อันนี้ คาราฮาดิเลตจะเป็นสีแดง
อืม
ชาเนียนจะเป็นสีขาวล้วน
โอ้ยอย่ามากัดมือ <laughs> กัดมือตื่นเหมิด
มันหยอก
นะครับโอ้ยผมอยากเข้าไปเบิ่ง ข้างใน นะครับ
ไปลูก
มันบ่ส้นผมตัว
อ๋อบ่ให้หรอก
นะครับโอ้ยเขาแหลมปะนี่อย่าหายเด้อหล่าเอ้ยนะครับ ไป นะครับ นี่อู้แรงกันไปเต็มๆเลยครับลูกเพิ่นนะครับ ในค่าว่า เพิ่งขายไป
ครับ
สิบกว่าโต
แม่น
โอ้ รายได้นี่ถึงหกหลักบ่ายเอ้าถามดี
ยังพันถึงครับ
ยังบ่ถึงเนาะบ่ได้เฮ็ดใหญ่ว่านั่นคือเขาเนาะ
บ่ได้เห็นใหญ่กว่านั้น
นะครับ
มัน
โอ้ยตัวดำๆนี่นี่ครับนี่ตัวผมว่าตัวดำๆตัวดำนี่พันธุ์หยังไง
ตัวนี้เป็นแองโก
แองโก
ครับ
มันจะเป็นสีดำบางสีเลย
มันจะเป็นสีดำทีเลย
ทุกตัว
ทุกตัว
อืม แต่มันคือเดี๋ยวมีตัวเดียวไอ้
มัน ตัวนี้มัน ท้องอยู่ครับมันให้ลูกงาม
อืม
เป็นสายพันธุ์นม
นี่ครับอันนี้อันนี้พวกนี้สายพันธุ์อย่างก็นี่โอ้ตัวนี้ตัวนี้ยางน้ำเลยนี่ โอ้ตัวนี้ยางน้ำเลยพี่น้องนะครับตัวนี้เสื่องแห้งเนาะ
นี่สายพันธุ์บอ
ตัวเดียวมันบ่นี่พอพันธุ์นี่
มีตัวเดียว
โอ้เสื่องแห้งครับ
เขาโต๊ะคันพ่อพันธุ์เขาสิให้ อยู่ขอกระโต๊ะ
อ้าวอิ่มแล้วเว้ยนะครับอิ่มแล้วนะครับ อุ้ย อุ้ย เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
ไม่เคยเห็น อืม อืม
ทักทาย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ดูกล้องนะ
นะครับ ไปเอามันเข่าคอกนะครับผมสีย่างออกไปแล้วครับ ผมย่างแล้วครับ
คนไม่เคยเห็น
โอเคครับไปแล้ว
ไปต่อไปต่อข้างนอกไปต่อข้างนอก
ไปทางหน้าไปทางหน้าไปทางหน้า ไปลูกไปทางหน้าไป ไปทางหน้าโอเด็ด
ไป
ทางหน้า
นะครับนี่ก็เป็นพี่สาวผมครับเพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากออกกล้องนะครับเพิ่นให้พี่อ้ายเพิ่นออกเองนะครับ อ๋อแต่แต่ทางนี้เป็นของหยังมานี่เอ้ยทางนี้
ก็ให้มันเดินมาผ่อนคลาย
อ๋อมันกินอิ่มแล้วมันก็สิออกมาทางนี้
แม่น
นะครับอ๋อ
สามารถให้อาหารหม้องนี้ก็ได้ให้มันโล่ง คัน
อืม
คันกินหม้องนี้อิ่มแล้วก็สามารถปล่อยมันไปกินหญ้าอีก
เอาเฮ็ดหม้องนี้ไว้เฮ็ดคันไว้เฮ็ดไว้หยังให้เอาไว้ให้ยาวางหญ้ามันบ่หรือจั่งใด
ฝั่งหนึ่งได้ อันไหนแม่น
นี่ เอาวางหญ้า
เอาวางข้างผักเกษตร ผักกฐิน
อืม
ข้างบ่ให้มันตกพื้น
จักเวลามันกินมันกินนี่จักเวลา
มันก็กินเช้าสายบ่ายเย็นก็แล้วแต่มันหิว
แน่แล้วแต่มันหิวคือว่าเฮา
มันสิร้องไง
อ๋อเฮาวางไว้ทีเดียวเลย
แม่น เราให้มันเป็นเวลาเช้าสายบ่ายเย็น
เวลามันหิวมันก็ฮ้อง
แม่น แต่ว่าคือมันสิกินเป็นเวลา เพราะว่าถ้ามันหิวมันก็สิไปหญ้าหากินข้างนอกได้
โอ
คือ้คอกเราสิเปิดนี่แหละค่ะ ช่วงประมาณสี่โมงเย็นจั่งซี้ ห้าโมงเย็นจั่งซี้ก็ปล่อยให้มัน
ปล่อยให้มันย่างหากินเองตามธรรมชาติ
หากิน แม่น แล้วเราก็สิให้อีกรอบค่ำรอบหนึ่ง
แต่ตัวแดงๆเอ้ยมีตัวแดงนำครับพี่น้อง
ตัวแดงอะเป็นสายพันธุ์คาลา คาดิเลก
คาราฮาดิเลต
แม่น
นะครับโอ้มี
ถ้าเป็นสีดำก็สิเป็นแองโก ถ้าเป็นขาวคอแดงสิเป็นสายพันธุ์บอ
มีสองตัว
ถ้าสีขาวล้วนก็จะเป็นชาแนน
อืม
มันสิมีสี่สายพันธุ์
โอ้เข้าท่าเด้อพี่น้องเอ้ยนะครับเลี้ยงแพะ
ส่วนมากจะเลี้ยงแต่บอเป็นหลัก
คืนทุนภายในสี่เดือน
ใช่
นอกนั้นคือกำไรหมดเลย
เพราะว่าปีหนึ่งมันออกลูกให้สองครั้งห้าเดือน คือมันออกลูกครั้งหนึ่ง
คือว่าเวลาผสมพันธุ์กันนี่ปล่อยมันไว้จั่งซี้หรือบ่เอ่ยคือจั่งใด
ห้าเดือนแม่น
ปล่อยมันสิผสมพันธุ์เองตามธรรมชาติ
แม่น
อ๋อบ่ได้ผสมพันธุ์เทียมคืองัวเนาะ
บ่จ้ะ
นะครับนี่นะครับ
ห้าเดือนสามารถ สามารถออกลูก
ฟาร์มแพะนะครับพิกัดตำบลโพโอ้บ่แม่นตำบลโพนข่า
โพนข่า
นะครับตำบลโพนข่านะครับบ้านโนนตำบลโพนข่าอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับโอเคครับโอ้ยชำนี่เนาะอ้ายเนาะหื
ค่อยมาศึกษาใหม่อีกคอกหนึ่ง
ค่อยมาศึกษาใหม่
โอ้ยามหลายๆเดี๋ยวผมสิมาเบิ่งอีกเทื่อนึง
ยามหลายหลาย
เพราะว่าศึกษา
นะครับ
ยามออกลูก
กับ สถานการณ์โควิด มันบ่ทันได้เอาแพะ
อืมเลี้ยงแพะ
เดี๋ยวนั้นออกใหม่ ได้สาม
โซนทางไหนเนาะเขาเลี้ยงกันหลายเนาะแถวแพะพวกเนี้ย
แถวโคราช
อุบล
อุบลก็เลี้ยงเยอะอุบลฟาร์มใหญ่
อุบลขอนแก่นโคราช อุดร
แล้ว
เขาเลี้ยงเป็นฟาร์มใหญ่เลย
ไอ้คิดจั่งใดครับจั่งใดว่าได้เลี้ยงแพะเนี่ย
เพราะว่ารายได้มันดี
รายได้มันดีก็เลยลองเอามาเลย
แม่น สามารถหาพ่อค้ามารับได้ถึงที่หน้าฟาร์ม
ครับ
แบบไม่ต้องไปวิ่งขายที่อื่นเขาสามารถมารับถึงที่ได้
อืม
ขอแต่ให้มีแพะ
โอเคครับนะครับช่วงตะเวนกำลังสิตกดินนะครับบรรยากาศนะครับทุ่งนากำลังโอ้ยสวยงามแฮงพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เกษตรเมืองศรีนะครับมีสองทางติดต่อบ่อ้าย เกือบลืมละ
ฟังทางติดต่อครับ เข้าไปที่
Facebook
Facebook เบียร์นะครับ
เบียร์นะครับ
ครับผม
เบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ศูนย์แปดศูนย์เก้าห้าสี่ศูนย์เจ็ดแปดหก
โอเคครับนี่ครับพี่น้องบรรยากาศทงไฮทงหน้าเพิ่นนะครับ นั่นก็เป็นหน้าเพิ่น นะครับ
หัวอาหารแม่
นี่แต่พอเพิ่นกำลังเอาอันอย่างหัวอาหารบ่
มันเรียก หัวอาหาร
นะครับโอ้เกือบเกือบปิดคลิปเลยพี่น้องนะครับ โอ้สวัสดีครับ โอ้ผมเกือบปิดคลิปเลยแหม โอ้ย นี่นะครับ เพิ่นเอาหัวอาหารหัวอาหารบ่ครับนี่
หัวอาหารมัน
โอ้เป็นมันนะครับ
มันสับ
อืมห่อกันใหญ่เลยนะครับ
ไปเลย
ผมบ่กล้าเข้าไปนะครับพี่น้องมหันนี่มันสิกระโดดตั้มผม นะครับเอาจะเบิ่งกันอยู่ไกลๆเด้อ
เอาไปเลยผมกินอยู่
นี่นะครับเพิ่นก็เอาหัวอาหารมันสับ เอามาใส่ให้มันกินจังซี่เลยนะครับ
มันกินลายแต่กินตั้งยา กินตั้งมัน
โอ้หลายโต้แห่งพี่น้องนะครับแต่ว่าขนาดสามสิบกว่าโต้ได้นี่เพิ่นบอกว่าเพิ่นเคยเลี้ยงร้อยกว่าโต้นะครับ มันสิหลายปานใด นี่นะครับ
หนูเคยเห็นหรือเปล่าไม่เคยเห็นอามมา
ไม่เคยเห็น
มีตัวเดียวเนาะกับเบงในจะน้อยละ ตัวใหญ่เพิ่นน่ะโดดตั้มเลยมันนี่ <laughs>
เพิ่นย่านแย่งเมียเพิ่น
โอ้ ย นี่โอ้ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ